สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวแปลกใจเด็กเดินมาขายของแต่ใกล้ชิดผิดปกติก่อนสังเกตมือดีๆเกือบซวยแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนภัยเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาเผยคลิปวิดีโอของเด็กหญิงรายหนึ่งที่มาขายของที่โต๊ะที่เธอกำลังรับประทานขนมซึ่งเด็กคนนี้มีพฤติกรรมค่อนข้างผิดปกติจนทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจก่อนสังเกตมือดีๆบอกเลยงานนี้เกือบซวยแล้วโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่ากำลังนั่งกินขนมอยู่และมีเด็กมาขายของแล้วพยายามจะมากินของเพื่อนเราถ่ายไม่ทันตอนแรกที่เดินเข้ามาแตะเนื้อต้องตัวกอดรู้สึกไม่ปลอดภัยมากมาจับโทรศัพท์เพื่อนเราเตือนภัยเด็กขายถั่วสาขาสอง แฮชแท็ก ลพบุรีซึ่งจากคลิปดังกล่าวเผยให้เห็นว่าขณะที่คนถ่ายคลิปกำลังนั่งกินอาหารกันอยู่โดยมีเด็กขายของยืนอยู่ข้างๆแบบแนบชิดกับทำท่าทางสนิทสนมกับคนในโต๊ะก่อนจะยื่นมือไปจับโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะพร้อมกับสอบถามเรื่องราวต่างๆก่อนที่จะเริ่มขายของที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเตรียมมาทำให้เจ้าของคลิปรู้สึกกังวลถึงความปลอดภัยจึงออกมาโพสต์เตือนทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากซึ่งหลายคนได้เข้ามาเล่าประสบการณ์ว่าตนเองก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันก่อนมารู้ตัวว่าของหายจึงตามไปเอาเรื่องเลยได้ของคืนรวมถึงให้ระวังเงินที่เก็บไว้ใกล้ๆโทรศัพท์หรือวางไว้บนโต๊ะเพราะอาจจะหายได้เหมือนกันขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ